วิเคราะห์บอลเด่นวันนี้ครับวันพุธที่30มีนาคม2565ครับสี่คู่ที่เด่นวันนี้เราอยู่ในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนอเมริกาเหนือที่คู่แรกคอสตาริกาเจอกับสหรัฐอเมริกาครับคู่ที่2เม็กซิโกเจอกับเอลซัลวาดอร์คู่ที่3ปานามาครับเจอกับแคนาดาและคู่สุดท้ายครับผมจาเมกาเจอกับฮอนดูรัสขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับทาง YouTube นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาลุยที่คู่แรกกันเลยคอสตาริกาครับเจอกับสหรัฐอเมริกาคู่นี้เตะในเวลา 8:05 น.นะครับก็เช้าจัดๆเลยเรามาดูตารางคะแนนกันหน่อยครับตอนนี้ทางฝั่งของคอสตาริกาเนี่ยอยู่อันดับที่4นะครับซึ่งพวกเขานะครับตอนนี้น่าจะอยู่อันดับที่4อย่างแน่นอนแล้วครับผมเพราะว่าถึงแม้ปานามานะครับเกมนี้จะชนะไปได้เนี่ยพวกเขาก็จะมีแค่21แต้มก็น่าจะหมดสิทธิ์แน่นอนแล้วนะครับทางฝั่งปานามาส่วนทางฝั่งคอสตาริกานะครับถ้าจะขึ้นไปอันดับที่3เนี่ยวันนี้ต้องลุ้นให้เม็กซิโกแพ้นะครับแล้วก็ทางฝั่งคอสตาริกาเนี่ยต้องทำประตูถึง5ลูกนะครับเป็นอย่างต่ำก็มองดูแล้วโอกาสค่อนข้างน้อยนะครับส่วนตัวผมมองว่าทางเม็กซิโกก็ไม่น่าพลาดนะครับคงจะเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับที่ทางฝั่งคอสตาริกาน่าจะจบอันดับ4สำหรับกลุ่มนี้ครับผมก็อยู่ในส่วนของการไปเตะเพลย์ออฟครับส่วนทางฝั่งสหรัฐอเมริกาวันนี้โอ้โหก็ น่าจะมีโอกาสแพ้ได้ค่อนข้างน้อยนะฮะพวกเขาตรงนี้น่าจะเข้ารอบแบบชัวร์ๆไปแล้วโอเคเรามาดูในส่วนสถิติที่เจอกันหน่อยครับคู่นี้เจอกันมาแล้วหลายครั้งนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี้4นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับที่เอาชนะไปได้ทั้งหมดแต่ถ้าว่ามันเป็นเกมในฝั่งที่อเมริกาอยู่ในฝั่งเจ้าบ้านนะครับก่อนหน้านั้นในปี 2017 เนี่ยทางฝั่งคอสตาริกาไปเยือนและสามารถชนะไปได้ 2-0 นะครับก็ยังดูมีโอกาสอยู่ครับผมสกอร์สูงต่ำช่วง2นัดล่าสุดเป็นสูงนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเป็นต่ำโอเคเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มส่วนตัวกันหน่อยครับ ทางฝั่งคอสตาริกาล่าสุดไปเฉือนเอลซัลวาดอร์มาได้ 2-1 นะครับชนะแคนาดาไป 1-0 ชนะจาเมกา 1-0 นะครับเสมอเม็กซิโกแล้วก็ชนะปานามาชนะฮอนดูรัสนะครับก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยช่วงหลังนี้ฟอร์มดีจัดๆครับไม่แพ้ใครมาแล้ว6นัดนะครับแถมในส่วนของการลงทุนเนี่ยทำเงินไปแล้วถึง6ครั้งครับผมก็น่าสนใจเลยทีเดียวส่วนทางฝั่งอเมริกานะครับก็ฟอร์มดีเช่นกัน5นัดหลังสุดแพ้ไปแค่1ครั้งนะครับชนะไป3เสมอ1แล้วก็ทำเงินติดต่อกันมาแล้ว3ครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยไปถล่มปานามามาถึง 5-1 นะครับเสมอเม็กซิโกชนะฮอนดูรัสเนี่ยฮะแพ้ให้กับแคนาดาจ่าฝูงชนะเอลซัลวาดอร์นะครับชนะบอสเนียถ้าพูดกันตรงๆแล้วผมว่าฟอร์มในการเล่นฝั่งทีมเยือนของสหรัฐนะครับจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และก็เท่าที่ดูเมื่อกี้นะครับเกมในฝั่งเจ้าบ้านของคอสตาริกาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับพวกเขาสามารถไปเปิดบ้านชนะแคนาดาจ่าฝูงมาได้ 1-0 นะฮะก็ยังถือว่ามีลุ้นครับผมเกมนี้ราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งสหรัฐนะครับต่อที่ปปราคานี้ทำเงินไป3ครั้งเสียไป2นะครับส่วนทางฝั่งคอสตาริกาทำเงินไป2เสียไป3สูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครับราคานี้ก็ออกได้ทั้งสูงทั้งต่ำนะครับผมแถมยกไปถึง2ครั้งแต่คู่นี้ที่เจอกัน2ครั้งหลังสุดมันเป็นสูงนะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ยผมว่าน่าจะไปทางสูงได้อยู่คาดว่าน่าจะมีประมาณ 2-1 นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนักเตะนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยสภาพนักเตะกับผู้เล่นบาดเจ็บยังไม่อัปเดตเข้ามาครับเดี๋ยวอ้างอิงจากผู้เล่นนัดที่แล้วนะครับซึ่งก็ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองทางฝั่งคอสตาริกาครับตัวสามประสานแดนหน้ามีกัมเบลครับคอนเตอร์ลัสแล้วก็เวเนกัสที่แดนกลางมีตอเลสครับบอเกสแล้วก็กาโลคู่เซนเตอร์นะครับผมเป็นวัตสันแล้วก็กาโวครับตัวแบ็กเป็นฟูลเลอร์แล้วก็มาตาลิต้าผู้สามตัวเป็นด้านของนาวาสครับส่วนทางฝั่งอเมริกานะครับที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้นะครับตัวสามประสานแดนหน้าครับมีพูลิซิสครับผมเฟเรล่าแล้วก็เลน่าตัวแดนกลางมีเดลาทอร์ครับไทเลอร์อดัมแล้วก็มูซาที่เป็นหลังคู่เซนเตอร์ตัวหลักนะครับเป็นไมล์โรบินสันครับแล้วก็ซิมเมอร์มันตัวแบ็กเป็นแอนโทนีโรบินสันนะครับแล้วก็ซาวเอลมัวผู้สาตัวเป็นด้านของแซคสเตเฟนครับ สำหรับคู่นี้ก็ในการเจอกันช่วงหลังนี้นะครับเป็นทางฝั่งอเมริกาเนี่ยที่ทำได้ดีกว่ามากนะครับชนะมา4นัดติดแต่ว่ามันเป็นการเล่นในบ้านของทางฝั่งสหรัฐนะครับซึ่งเมื่อเรามาดูฟอร์มแล้วเนี่ยช่วงนี้ทางฝั่งของคอสตาริกาเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าแย่เลยครับผมพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับทำเงินติดต่อกันมาแล้วถึง6นัดด้วยแล้วก็ฟอร์มทางฝั่งสหรัฐนะฮะเกมทีมเยือนเนี่ยสภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ราคามันเปิดมาที่ปปเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวผมยังมองว่ามีโอกาสที่ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยจะเฉือนได้ประมาณ1ลูกนะครับซึ่งเมื่อดูฟอร์มจากนัดที่แล้วที่พวกเขาไปถล่มมาถึง 5-1 เนี่ยก็ดูแล้วฟอร์มค่อนข้างดีเลยครับผมคู่นี้ถ้าเลือกเชียร์ผมขอไปทางสหรัฐอเมริกาครับคาดว่าวันนี้น่าจะมีโอกาสเฉือนทางฝั่งคอสตาริกาไปได้ประมาณ1ลูกที่คาดเอาไว้น่าจะประมาณ 2-1 นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะกดสูงต่ำก็อาจจะไปทางสูงได้ครับก็จัดไปครับผมเชียร์ทางฝั่งอเมริกาครับ แล้วมาต่อที่คู่ที่2นะครับเม็กซิโกเจอกับเอลซัลวาดอร์ก็เวลาเดียวกันนะครับผม 8:05 น.ตอนนี้ทางฝั่งเม็กซิโกเลยครับอยู่อันดับที่3น่าจะการันตีกันเข้ารอบไปอย่างเรียบร้อยแล้วครับถ้าพวกเขาไม่โชคร้ายจริงๆนะครับแล้วก็ทางฝั่งคอสตาริกาเนี่ยจะชนะทางฝั่งสหรัฐได้ถึง 5-0 6-0 เนี่ยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอลซัลวาดอร์เรามาดูสถิติในการเจอกันหน่อยนะครับล่าสุดทางฝั่งเม็กซิโกนะครับไปเยือนแล้วก็ชนะไปได้ 2-0 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะ 1-0 นะฮะชนะ 3-1 ไปเยือนชนะ 3-1 เปิดบ้านชนะ 3-0 ก็ดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับกินขาดเลยทีเดียว10นัดที่เจอกันเนี่ยก็ชนะไป9นะครับแพ้ไปแค่1ครั้งนะครับในปี 2009 นู่นแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ทำเงินได้ด้วยครับ2นัดที่เจอกันหลังสุดเนี่ยเป็นสกอร์ต่ำครับผมเรามาดูฟอร์มส่วนตัวกันหน่อยนะครับทางฝั่งเม็กซิโกครับล่าสุดไปเฉือนชนะฮอนดูรัสมาได้ 1-0 นะครับเกมนี้ทำเงินไม่ได้ด้วยเสมอสหรัฐอเมริกานะครับเฉือนปานามา 1-0 เสมอคอสตาริกาชนะจาเมกา 2-1 ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงหลังนี้พวกเขาทำเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสถิติในการเล่นเนี่ยยังคงพอดูได้อยู่แล้วก็เป็นต่ำมาแล้วถึง4เกมฮะส่วนฝั่งเอลซัลวาดอร์นะครับล่าสุดเพิ่งไปแพ้ให้กับคอสตาริกามา 2-1 เสมอจาเมกานะครับแพ้ให้กับแคนาดาชนะฮอนดูรัสครับแพ้สหรัฐอเมริกาก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับเลยทำให้พวกเขาเนี่ยตกรอบไปในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี้แต่ถ้าว่าในสายของการลงทุนนะครับยังพอที่จะมีทรงในการทำเงินได้อยู่ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับวันนี้ โอเคเรามาดูราคานะครับวันนี้ทางเม็กซิโก เปิดมาที่ต่อ 2 ลูกทับ 2.5 เลยนะครับ ราคานี้ทำเงินไปแค่ 2 ครั้งแล้วก็เสียไป 3 สูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูกครับสถิติส่วนใหญ่ออกไปทางยกนะครับ ยกไปถึง 5 ครั้งนะฮะสูงไป 3 แล้วก็ต่ำไป 2 ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะไปทางต่ำครับเกมนี้ เพราะว่าดูจาก 2 นัดที่เจอกันก็เป็นต่ำนะครับ แล้วก็ช่วงหลังนี้ทางฝั่งเม็กซิโกก็เป็นต่ำด้วย ซึ่งดูแล้วเนี่ยพวกเขาทำประตูได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยครับช่วงนี้ แล้วก็หนำซ้ำนะครับยังทำเงินไม่ได้มา 4 เกมติดแล้วครับ เราไปดูนักเตะกันหน่อยนะครับ สภาพนักเตะวันนี้ก็ยังไม่มีรายงานเข้ามานะครับ เดี๋ยวคาดการณ์จากนัดที่แล้วเช่นกันครับ ทางฝั่งเม็กซิโกครับสามประสานด้านหน้ามีโคโรนาจิมิเนสแล้วก็โลซานโน ที่แดนกลางมีเอเดล่าครับอัลบาเลสแล้วก็โรดิเกสแผงหลังคู่เซนเตอร์ครับเป็นมอนเตสแล้วก็บาสเกสนะครับแล้วก็ตัวแบ็กเป็นซันเชสนะครับและอาเตอากาผู้สามตัวเป็นด้านของโอชัวครับผมส่วนทางฝั่งเอลซัลวาดอร์คาดว่าตัวหน้าเป้าเป็นโบนิยาครับแดนกลางมีโอเลยาน่าเซเลนนะครับแล้วก็ริมเส้นเนี่ยเป็นคาวิโลแล้วก็เอลิเกสที่แผงหลังนะครับ3เซนเตอร์ครับโกเมสซาวาเลตาแล้วก็โอมิงเกสครับตัวแบ็กเป็นลาลินแล้วก็ดามากัส ผู้สามตัวเป็นด้านของมาติเนสครับลงเฝ้าเสาวันนี้สำหรับคู่นี้ในการเจอกันก็เป็นทางฝั่งเม็กซิโกนะครับที่ดูดีกว่าอย่างชัดเจนเลย แต่ถ้าว่าในช่วงหลังนี้พวกเขาทำประตูไม่ค่อยได้เยอะนะครับแล้วก็เสียเงินซะส่วนใหญ่ด้วย ก็ณตอนนี้สถานการณ์ณตอนนี้นะครับพวกเขาเข้ารอบไปแล้วแล้วก็อีกฝั่งเนี่ยตกรอบไปแล้วอย่างชัวร์ๆซึ่งส่วนตัวมองว่าทางฝั่งเม็กซิโกนะครับยังต้องการชัยชนะอยู่ เพราะว่าอาจจะมีการบันทึกสถิติเรตติ้งเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นผมดูทรงแล้วเกมนี้ทางฝั่งเม็กซิโกเนี่ยน่าจะเอาชนะได้ประมาณ 1-0 ไม่ก็ 2-0 ครับเดี๋ยวด้วยราคาที่เปิดมาที่ 2 ลูกทับ 2.5 นะครับผมก็ขออนุญาตเชียร์ไปทางฝั่งเอลซัลวาดอร์คาดว่าวันนี้พวกเขาน่าจะแพ้ไม่เกิน 2 ลูกครับแล้วก็สกอร์ที่คาดไว้น่าจะไปทางต่ำครับผม มาต่อที่คู่ที่ 3 ครับปานามาเจอกับแคนาดา ก็เตะในเวลา 8:05 น.เช่นกันนะครับก็เหมือนว่าวันนี้น่าจะเตะ 8:05 น.หมดเลยในตารางตอนนี้ทางฝั่งแคนาดานะครับยืนตำแหน่งจ่าฝูงนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะเข้ารอบไปแล้วอย่างชัวร์แน่นอน และก็ทางฝั่งปานามานะครับก็น่าจะตกรอบไปแล้วอย่างแน่นอนเช่นกัน มาดูสถิติกันหน่อยนะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดทางฝั่งแคนาดาเปิดบ้านชนะไปได้ 4-1 ก่อนหน้านั้นเสมอ 0-0 ไป 2 ครั้งนะครับปานามาชนะ 2-0 ในเกมที่เป็นเจ้าบ้าน แล้วก็ทางฝั่งแคนาดาเปิดบ้านชนะ 1-0 นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วมันค่อนข้างนานแล้วนะฮะที่เจอกันเนี่ยถ้าล่าสุดมันเป็นแคนาดาถล่มไป 4-1 นะครับก็ค่อนข้างดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมในบ้านของปานามานะครับก็ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะไม่ชนะแบบถล่มทลายนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มกันหน่อยครับผมปานามาครับล่าสุดเพิ่งไปแพ้ให้กับสหรัฐมา 5-1 ครับเสมอฮอนดูรัสแพ้กับเม็กซิโก 1-0 เฉือนจาเมกาไป 3-2 นะครับแล้วก็แพ้ให้กับคอสตาริกา 5 นัดหลังสุดของพวกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ทว่าในการเล่นในฝั่งเจ้าบ้านนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วถึง 7 นัดติดต่อกัน แถมการลงทุนเนี่ยทำเงินได้ค่อนข้างดีด้วยครับผมส่วนทางฝั่งแคนาดานะครับล่าสุดไปถล่มจาเมกามา 4-0 นะครับไปเยือนแพ้คอสตาริกามา 1-0 ชนะเอลซัลวาดอร์แล้วก็ชนะสหรัฐอเมริกานะครับชนะฮอนดูรัส ก็ชนะมารัวๆเหมือนกัน มีพลาด1นัดเท่านั้นเองนะครับที่ไปแพ้ให้กับคอสตาริกานะฮะแล้วก็สายการลงทุนของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเพราะว่าทำเงินมาโห ประมาณ8เกมได้นะครับที่ทำเงินไปเสียไปแค่2ครั้งเท่านั้นเองคือเอาง่ายๆเลยถ้าลงไปทางฝั่งแคนาดาเนี่ยยังไงก็มีโอกาสทำเงินได้ค่อนข้างสูงนะครับมาดูราคากันหน่อยครับวันนี้ทางฝั่งแคนาดาต่อที่ 0.5 ราคานี้ทำเงินไป4เสียไป1นะครับส่วนทางฝั่งปานามาเนี่ยทำเงินไป2เสียไป3สูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครับสถิติส่วนใหญ่ออกได้ทั้งต่ำและสูงนะครับถ้าลองดูจากการเจอกันในช่วงหลังนี้เนี่ยล่าสุดมันไป 4-1 เลยนะครับแต่เกมนี้ผมคาดว่าน่าจะไปทางสูงนะครับคาดว่าจะมี 2-1 ส่วนสภาพนักเตะเนี่ยยังไม่มีอัปเดตเข้ามานะครับผมเดี๋ยวอ้างอิงจากเกมที่แล้วนะครับทางฝั่งปานามาครับตัวหน้าเป้าเป็นแบ็กเบิร์นนะครับตัวกลางรุกมีบาเซนัสครับกินเตโลและก็โรดิเกสการตัวรับมีโกดอยครับกาลัสกิยาคู่เซนเตอร์เป็นเอสโกบายครับอันดาเด้ครับแบ็กเป็นมูริโยแล้วก็อีลิกเดวิสผู้สามดูเป็นด้านของลุยเมเคียครับส่วนทางฝั่งแคนาดานะครับตัวหน้าคู่เป็นเดวิดแล้วก็ลาลินครับตัวแดนกลางเนี่ยยุสตากิโอครับแล้วก็โคเน่ริมเส้นมีฮอยเลตนะครับแล้วก็บูแคนันคู่เซนเตอร์เป็นฮัตชินสันครับแล้วก็มิลเลอร์ตัวแบ็กเป็นอาเดคุกเบ้ครับแล้วก็ลาเยียผู้สามตัวเป็นด้านของบอยานครับลงเข้าสั่งวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ถ้าในการเจอกันเนี่ยในช่วงใกล้ปัจจุบันที่สุดเป็นฝั่งแคนาดานะครับที่ทำได้ดีกว่า แต่ว่าผลงานของปานามานะครับในการเล่นในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยพวกเขายังไม่แพ้ใครมาแล้ว7นัดนะครับส่วนฟอร์มส่วนตัวของแคนาดาเนี่ยค่อนข้างเยี่ยมเลยก็ดูทรงแล้วนะครับเกมนี้ผมน่าจะไว้ใจไปทางฝั่งแคนาดานะครับราคาเปิดมาที่ 0.5 ส่วนตัวมองไว้ว่าทางฝั่งแคนาดาเนี่ยน่าจะเฉือนได้ประมาณ1ลูกที่มองไว้น่าจะเป็น 2-1 นะครับแล้วก็สูงต่ำเปิดมาที่2ลูกนะครับยังไงเกมนี้ก็มีโอกาสไปสูงเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยก็ขอสรุปเลยนะครับเกมนี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งแคนาดาครับแล้วก็สูงต่ำเนี่ยขอใส่ไปที่ทางสูงครับผม แล้วมาต่อที่คู่สุดท้ายครับจาเมกาเจอกับฮอนดูรัสตอนนี้ทั้ง2ทีมนะครับหมดสิทธิ์ไปต่อกันแล้วทั้งคู่นะครับแต่คาดว่ายังไงน่าจะใส่กันเต็มที่อย่างแน่นอนโอเคเรามาดูสถิติเจอกันหน่อยครับผมล่าสุดทางฝั่งจาเมกาบุกไปชนะได้ 2-0 นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะไป 3-2 จาเมกาชนะ 1-0 ครับเสมอกัน 2-2 ฮอนดูรัสชนะ 2-0 ฮอนดูรัสชนะ 2-1 ก็เอาตรงๆเลยครับถ้าดูจากในช่วงใกล้ปัจจุบันมากที่สุดเนี่ยเป็นทางฝั่งจาเมกานะครับที่ทำได้ดีกว่าชนะมา3นัดต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำเงินเนี่ยไปถึง4ครั้งต่อเนื่องก็ดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับเรามาดูฟอร์มส่วนตัวกันหน่อยครับผมล่าสุดจาเมกาไปแพ้ให้กับแคนาดามา 4-0 เสมอเอลซัลวาดอร์นะครับ แพ้ให้กับคอสตาริกาแพ้ให้กับปานามาแล้วก็แพ้ให้กับเม็กซิโกก็ฟอร์มส่วนตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมแพ้มารัวๆแถมในสายของการลงทุนนะครับพวกเขาเสียเงินติดต่อกันมาแล้วถึง6เกมครับส่วนทางฝั่งฮอนดูรัสเองเนี่ยก็แย่ไม่แพ้กันครับผม10นัดที่ผ่านมาพวกเขายังเอาชนะใครไม่ได้นะครับแล้วก็แพ้ไปซะส่วนใหญ่เลยแต่ถ้าว่า2เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาทำเงินได้ครับผมก็เป็นเกมที่ไปแพ้ให้กับเม็กซิโกนะครับ 0-1 เสมอปานามา 1-1 ครับก็ดูน่าสนใจเหมือนกันนะฮะราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งจาเมกาต่อปปครับราคานี้ทำเงินไปแค่1ครั้งแล้วก็เสียไป4นะครับส่วนฝั่งฮอนดูรัสทำเงินไป3เสียไป2ราคาสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครับสถิติส่วนใหญ่ออกไปทางสูง ก็ส่วนตัวมองว่าเกมนี้ออกได้ทั้งสูงทั้งต่ำเหมือนกัน ก็ขออนุญาตไม่กดแล้วกันนะครับเกมนี้สูงต่ำ เดี๋ยวไปเช็คนักเตะกันหน่อยนะครับวันนี้ไม่มีอัปเดตขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูจากนัดที่แล้วทางฝั่งจาเมกาครับสามประสานแดนหน้ามีเดนิเอลกรีนครับผมอังเดเกรแล้วก็เบลลี่ในแดนกลางมีมอริสันครับวิลเลียมและก็ลิมเซนเนี่ยเป็นจาเวนบราวน์แล้วก็เกกลีที่แผงหลัง3เซนเตอร์เป็นมาริอัปปาครับแล้วก็ริชาร์ดคิงแล้วก็อีกคนเป็นโทปีครับผู้รักษาประตูเป็นด้านของอันเดรเบรกครับผมมาที่ฮอนดูรัสนะครับตัวหน้าเป้าเป็นกีโอโต้ครับในแดนกลางมีอาคอสตา เดลกาโดแล้วก็อาเลียกาครับผมริมเส้นเป็นมันโดนาโลครับและก็ซากาซ่าคู่เซนเตอร์เป็นมันโดนาโดครับและก็เปเรล่าตัวแบ็กเป็นเดกัสและก็ซานโตส ส่วนผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเฟอร์นันเดสครับสำหรับคู่นี้ก็ในการเจอกันช่วงหลังนี้เป็นฝั่งจาเมกานะครับที่ทำได้ดีกว่ามากๆเลย ก็ส่วนตัวเนี่ยฟอร์มส่วนตัวของทั้งคู่เนี่ยฮะไม่ค่อยดีเหมือนกันทั้งคู่เลยแต่ถ้าว่าเกมนี้ผมขอเชื่อใจไปทางฝั่งของจาเมกานะครับด้วยสถิติที่พวกเขาเจอกันแล้วเนี่ยทางฝั่งจาเมกาทำได้ดีกว่ามากนะครับ3เกมล่าสุดก็เอาชนะมาได้อย่างต่อเนื่อง คาดว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะเฉือนได้ประมาณ1ลูกครับส่วนสกอร์ที่คาดไว้เนี่ยผมว่าน่าจะมี 1-0 นะฮะไม่ก็ 2-1 เพราะฉะนั้นเนี่ยสูงต่ำมันเปิดมาที่2ลูกนะครับผมอาจจะไม่กดที่สูงต่ำนะครับ ก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งจาเมกาอย่างเดียว โอเคครับก็เรียบร้อยกันดีนะครับ4คู่ทีเด็ดประจำวันนี้ครับเดี๋ยวสรุปให้อีกหนึ่งรอบครับคู่แรกคอสตาริกาเจอกับสหรัฐอเมริกานะครับคู่นี้ยังมั่นใจไปทางฝั่งสหรัฐนะครับวันนี้น่าจะเฉือนทางฝั่งคอสตาริกาไปได้1ลูกแล้วก็คู่ที่2ครับเม็กซิโกเจอกับเอลซัลวาดอร์คู่นี้คิดว่าต่อที่2ลูกทับ 2.5 เนี่ยผมว่ามันอาจจะสูงไปหน่อยนะครับด้วยฟอร์มช่วงหลังนี้ที่เม็กซิโกเนี่ยยิงประตูไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะฮะวันนี้คาดว่าทางฝั่งเอลซัลวาดอร์เนี่ยน่าจะแพ้ไม่เกิน2ลูกครับผมคู่นี้ก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งเอลซัลวาดอร์และคู่ที่3นะครับปานามาเจอกับแคนาดานะครับถึงแม้ว่าเกมในบ้านของปานามาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับแต่ถ้าว่าจ่าฝูงอย่างแคนาดานะครับวันนี้น่าจะมีโอกาสที่จะเฉือนไปได้1ลูกครับเพราะว่าฟอร์มในช่วงนี้ของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างดีเหลือเกินก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งแคนาดานะครับและคู่สุดท้ายนะครับจาเมกาเจอกับฮอนดูรัสนะครับเกมนี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งจาเมกาครับด้วยความที่ว่าสถิติในการเจอกันนะครับเป็นทางฝั่งจาเมกาเนี่ยในช่วงหลังนี้เอาชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็วันนี้ดูทรงแล้วน่าจะเฉือน1ลูกเนี่ยน่าจะไม่ใช่เรื่องยากครับผมก็ขอเชียร์เจ้าบ้านจาเมกาครับโอเคครับเรียบร้อยกันดีนะครับเพื่อนๆท่านไหนเห็นตรงกันหรือว่าชอบใจยังไงนะครับนำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยแล้วก็สุดท้ายนี้ขอฝากนะครับเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะครับในช่องของดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับลงทุนก็ขอให้เฮงๆนะครับแล้วมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ